ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับ พาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้มากับน้ำแพงอยู่พูนครับผมมาสองคน มาลองเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับผมบ่รู้ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าเห็ดสิออกบ่จังใดก็ลองเลาะเบิ่งก่อนล่ะครับ เลาะไปเรื่อยๆครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม สองดอก เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งตองหรือว่าลางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งเขาครับผม แกงแซ่บคือกัน อีกสองดอก อืมบานแล้วครับผม ได้อยู่ครับ นี่ครับผม สองสามดอก ดอกนี้กำลังงามครับผม พ่อเห็ดผึ้งเขา กำลังดอกน้อยๆอยู่ครับผม เดี๋ยวเลือกเอาเนาะครับเนาะ กำลังแกงแซ่บ ไงบ่เนาะดอกน้อยๆนี่ตกไปก่อนครับ มื้อนี้ก็วันที่แปดกรกฎาคมปีหกห้านะครับผม มื้อนี้เข้ามาเป็นป่าที่สองแล้วครับป่าแรกก็ออกบ่หลายให้น้องแพงเก็บครับผม ป่านี้เดี๋ยวผมสิเก็บครับบัดนี้ ลองหา เลาะเบิ่ง เรื่อยๆครับผม พ่อดอกหนึงครับผม คือบ่มีหมู่ ดอกเดียวครับ อืมนี่อีกครับผม โอ้นี่ หมู่เลย จ้ะ กำลังออก กำลัง แกงครับผม ดอกน้อยๆอยู่ นี่ นี่อีกครับผม โอ้ยดอกน้อยอยู่ ดอกหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งซาดครับผมกำลังออกดอกน้อยๆคือกันครับ เนี่ย เห็ดผึ้งซาดอันนี้ก็แกงแซ่บ นี่ครับผม นี่ครับ ผึ้งตองสองดอก ออกข้างๆครับผม ย่างมาไก่เติบ เห็ดผึ้งเขา กำลังออกครับผม สองสามสี่ดอก นี่ครับ ดอกน้อยๆอยู่ นี่อีกครับผมเนี่ย เห็ดกำลังขึ้นครับ ดอกน้อยๆอยู่ กำลังออกครับผมเห็ดผึ้งเขา นี่ครับผม กำลังแกงหวานๆครับผม เป็นเห็ดดอกน้อยเด้อครับมัน นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ มือนี่น่าจะพอดี เบิ่งลูกน้อยมันก็หลายอยู่ อีกหมู่หนึ่งครับผม เป็นล้ากับนี้ครับ บ่ได้ ดอกนี้ผมเหยียบ <laughs> บางหนึ่งนี่ครับ ดอกน้อยๆครับผมเห็ด ต้อง ก้มเบิ่งคักๆเลยครับ สองดอก ดอกน้อย กำลังออกครับผม มีแต่ดอกน้อยมันครับผม ดอกนี้พอได้อยู่ นี่ครับเห็ดผึ้งเขา ดอกนึงครับผม อืมดอกน้อยๆ นี่ครับ จงไว้ ดอกน้อยๆครับผม กด ดู จังซี่แหละครับบ่อยากเคลียร์มัน จงไว้ก่อน นี่ครับเต็มเลยดอกนี้ ดอกนี้ดอกง่ายอยู่ครับ นี่ โอ้นี่ หลายดอกอยู่ครับผม ดอกสำนีพอเก็บได้ครับ กำลังงาม ดอกนี้ กำลังเริ่มออกครับผม สองดอก หายากอยู่ครับผมมื้อนี้เห็ดมันกำลังออกดอกน้อยๆครับผม สังเกตยากส่วนมากมันจะอยู่ใต้ใบตองใบไม้ เอาแล้วครับผมก็คือสิพอสำนีเนาะครับเนาะได้สำใดเอาสำนั้นครับผมมื้อนี้ก็ย่างสองปลานะครับปลาแรกก็ซอยกันหาปลาสองก็ซอยกันหาปลาแรกนี่ให้น้องแพงทายเด้อครับเด้อก็ได้เห็ดหลายอย่างอยู่ เห็ดละโงกเห็ดเพิงเห็ดดินเห็ดรวม
เจ้าเห็ด
หลายอย่างครับสำหรับปลาแรกเนาะ
เห็ดผึ้งนกยูง
เห็ดเพิงนกยูงเห็ดเพิงซาดเห็ดเพิงเขา ส่วนมาอีกปลาสองพี่น้องครับปลาสองก็เป็นเห็ดเพิงอีกอย่างหนึ่ง อันในนี้มีอยู่สองชนิดครับผมเห็ดเพิงเขากับเห็ดเพิงตอง อันนี้เห็ดผึ้งเขา อันนี้เห็ดผึ้งตองครับผม มันคล้ายๆกันแล้วคนก็เอิ้นเอิ้นรวมเลยครับเป็นเห็ดผึ้งเขาเบิดเลย นี่เห็ดผึ้งตองเห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดดอกน้อยๆแต่กินลำนะเจ้า
นี่อันนี้เห็ดผึ้งเขาเขาน้อยครับผม นี่มีสองชนิด เอาแซ่บคือกันครับแกงหวานดีครับผมอันนี้เห็ดดอกน้อยครับผมกำลังออกดอกน้อยๆครับเนี่ย หายากอยู่เพราะว่ามันเอ่ออยู่ใต้ใบตองใบไม้ครับผมน่าจะกำลังสิเริ่มเนาะครับเนาะอีกจากมือสองมือครับผมเดี๋ยวมาซองเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะพอได้แกงอยู่ครับเนี่ย สองตานี่ มีแต่เห็ดผึ่งแซ่บๆเอาถ้ามาก็ซอยกดไลค์ครับผมกดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมสำหรับมือนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะ กลับบ้านครับผมวันนี้ โอ้ยเห็ดละโงกคือบ่ออกหลายๆ